สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้แอดจะลงเป็นสามนอยมัดรวมให้เนาะค่ะ สามนอยมัดรวมวันนี้ตรงกับวันที่ 7 มกราคม 2568 กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้กะมีลาวพัฒนา น้องต้าเข้าเป็นตัวกลับที่ 90 เนาะค่ะ เข้า 90 ของแอด เลขติดบนล่างแล้วก็ FC ส่งให้ ประกบคู่กันเข้าที่ 46 นะคะ ประกบคู่กันเข้าที่ 46 แอดวางเด่นบ่เข้านะคะ 2 กับ 3 แต่เลขติดบนล่างประกบคู่ได้อยู่กับ FC เนาะ 46 ตรงๆ เนาะค่ะ 4664 สำหรับของเซียนสารคาม วาง 5 กับ 7 บ่มี 5 มี 7 เนาะค่ะ กะไปตามกันต่อเนาะค่ะพี่น้อง ไปตามกันต่อกับตัวเลขแนวทาง มีทั้งเดินมีทั้งหลุดเนาะค่ะ กะให้พี่น้องเอาใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ การเอาตัวเลขแนวทางไปใส่นะคะ แอดเองกะเฮ็ดตามสูตรเนาะค่ะ ร่างกายกลับเข้ามาสู่โหมดปกติแน่แล้ว แอดก็จะเดินสายลงแนวทางให้ได้มากที่สุดเนาะค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปเด้อพี่น้อง ตกมาปีนี้ร่างกายบ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะ เป็นนำปี เป็นนำอายุ เป็นนำร่างกายเฮาอ่อนแอนี่ล่ะค่ะ บ่เป็นนำหลายๆ แนวเนาะค่ะ เป็นที่แน่ๆ ก็ขึ้นอยู่ที่มนุษย์เนาะค่ะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของคู่กันเนาะค่ะ จังหวะและโอกาสมาถึงก็ต้องเป็นไปตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยยังบ่ทันได้ลงจักสูตรเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะลงเด่นบนให้ก่อนเลยเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อน คำเตือน ทางช่องเป็นทำ พุ่นในใบเก่า ทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ เขียนตกบ้าง แนวทางกับลายมือกะได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ถ้ามันตกขาดตกบกพร่องตัวใดจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เฮาความรู้บ่หลายเนาะค่ะ ความรู้บ่หลาย จบแค่ส่ำนี้ ทำมาหากินกะได้ท่อเฮาเฮ็ดได้ อยู่ที่วาสนาเนาะ คนเฮาแข่งเรือแข่งพายยังแข่งได้พี่น้อง แข่งบุญวาสนาแข่งกันบ่ได้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นคนเฮาอยู่กับความจริงเฮาสิบ่ทุกข์เนาะค่ะ แต่ตราบใดที่เฮายังทำมาหากินอยู่ แม่นเฮาบ่ร่ำบ่รวย วาสนาเฮาจะบ่รวยพี่น้อง เฮาก็ได้กินดอกค่ะ ถึงจะบ่ได้กินหลาย เฮาก็ได้กินหน่อยเนาะ ขอให้เฮาอย่าหยุด อย่าขี้คร้านเนาะค่ะ ได้หม่องละเล็กละน้อยตื่มกันไป ดีกว่าเฮาบ่ได้หม่องละเล็กละน้อย ถ้าอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา เพิ่นว่า อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา เท่านั้นพี่น้องสโลแกนนี้มีกินแน่นอนเนาะค่ะ เวลาเฮาลำบากเดือดร้อนหยังเฮาก็ซอยเหลือเจ้าของได้เอา ไปเบิ่งแนวทางของมื้อวานเนาะค่ะ มื้อวานนี้เนาะค่ะ เลขติดบนล่างของเฮาวางไว้062เนาะค่ะ062น้อยแรกก็มาที่6 7 2 2มา6มา ไปน้อยที่2เนาะค่ะ708 20 0มาอีกเนาะค่ะ6มา2มา รอบ2นี่0มา2ครั้ง2กับมา2ครั้ง6มาเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ไป VIP เนาะค่ะพี่น้อง30269อีกบัดนี้0มาอยู่3รอบ2กับ3รอบ6อยู่2รอบเนาะเข้าที่69กับหลักร้อยเนาะค่ะ แอดถึงจะโฟกัสไปที่สูตรนี่ เลขติดบนล่างนี่มาได้3รอบ3นอยทุกวันพี่น้อง ถ้าสูตรมื้อนี้บ่ได้062ก็จะได้517เบิดปีเบิดศาสตร์ก็จะได้อยู่2โตเท่านี้นะคะ เป็นสูตรที่เดินดี ไปได้ฮอด3รอบพี่น้องเบิ่งนะคะนั่น แอดว่าง8กับ9เนาะค่ะ8กับ9 8มาที่รอบปกติที่8008เนาะค่ะ ไปรอบแรกก็9มาอยู่ค่ะที่19เนาะ8มา08รอบ2ก็คือ69บ่มี69 9มา2รอบเมื่อวาน8มาเทีเดียวที่08ของเฮาเป็น80รอบปกติเนาะค่ะ ไปที่ของน้องต้าเมื่อวานวาง0กับ5 0มาอยู่3รอบเนาะค่ะ1 2 3 5มีบ่หาบ่เกิดนะคะ หาบ่เกิด0220นี่เข้าอยู่2ครั้งเนาะค่ะ2ครั้งเที่ยวหนึ่งเป็น20เที่ยวหนึ่งเป็น02เนาะ5ไม่มีไม่เกิดเนาะค่ะ หาบ่เกิดพี่น้อง ของน้องตาไปเน้น501แต่02มาอยู่2รอบเนาะค่ะ จะเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องอันนี้คืองานของเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เดินซ้ำนี่เฮาก็พอใจแล้วล่ะค่ะถ้าจะเอาหลายกว่านี้มันเกินดวงเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ของน้องต้า20อยู่2รอบนะคะ ไปเบิ่งแนวทางของมือนี้เนาะค่ะ แนวทางมือนี้วันที่7เนาะค่ะพี่น้องวันที่7เดือน1 68แอดละไปเขียนตั้งแต่เดือน2เนาะค่ะ มื้อนี้เลขติดบนล่างก็จับได้ที่062อีกเนาะค่ะวิ่งรูด062วิ่งรูด0กับ8ชนกันที่เลข0มื้อนี้สิมาบ่ เลข0นะคะ0จะมาไหมจับคู่ได้ที่04 07 84 87 3ตัวหางเดียวคือ608นะคะ608พี่น้องนะคะ ไปเบิ่งที่ น้องต้าวันนี้เนาะค่ะ วางเด่นที่ 6 กับ 9 พี่น้อง 6 กับ 9 60 62 64 90 92 94 3 ตัวหางเดียวคือ 896 ตัดเลนได้ที่ 8668 นี่ล่ะพี่น้อง มือหนึ่งมันจะชนกันอยู่จังสี่เนาะ มันก็ออกมานำกัน ถ้าตัดได้ก็จะได้ 86 นำกันเด้อค่ะนี่ จะได้ที่ 86 นะคะ เคยออกมือหนึ่งพี่น้องจำได้บ่ มือนั้นมันออกอีหยังก็บ่รู้ แต่ตัดได้ที่ตัวเดียวกันเลยเนาะค่ะ ถ้ามาตัวตัดเฮาจะถือว่าได้ที่ตัวตัดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาวางไว้หางเดียว ไปมุมใดก็คือได้จังซี่เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ให้พี่ให้น้องได้จับจองว่าถ้าเด่นมันชน มันก็เคยมาเนาะค่ะ มันก็เคยมาบ่มาก็มีคือกันพี่น้อง แต่ว่าบ่อยครั้งที่มันมาเนาะค่ะ บ่อยครั้งที่มันมา เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้อง ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ ก็ให้พี่น้องโชคดีกับแนวทางของเฮามื้อนี้เด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้กะพี่น้องออกได้เลยเนาะค่ะ ถ้าเห็นตัวเลขแล้วแอดก็เกรงใจพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดในเด้อพี่น้อง ช่องเฮาช่องน้อยๆยังไปบ่ฮอดไสก็ย้อนว่ามันช่องเฮายังบ่ปังเนาะค่ะ ตัวเลขแต่ลาวพัฒนาเฮานี่ก็ถือว่าเดินดีอยู่เด้พี่น้อง ชุดเต็ม3เซียนยังบ่ทันได้หลุดจักมือเด้ค่ะสลับกันเข่าสลับกันเดินอยู่พอปานนี้เนาะค่ะบ่แม่นบ่หลุดจักมือหลุดอยู่ค่ะ แต่ก็เข่าหลายกว่าหลุดเนาะค่ะแอดเว้าผิด เข่าหลายกว่าหลุดอยู่ค่ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ